กากห่างปุ๊บก็เลยกลายกลายเป็นว่าบริเวณจุดนี้ก็เป็นจุดชมวิวอีกหนึ่งจุดนะครับ สวัสดีครับ ผมช่างขาเลาะพาดู พาทำพากิน พาเที่ยว เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมา ดูสถานที่ท่องเที่ยว ในอำเภอปักธงชัยนะครับ ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวส่วนใหญ่ในอำเภอปักธงชัยก็จะอยู่ จะมีเยอะหน่อยครับ ก็อยู่ที่ตำบลตะขบนะครับ โดยที่ตำบลตะขบเนี่ยก็จะมีหนึ่งอ่า เขื่อนลำพะเพิงนะครับ แล้วก็จะมีอ่างเก็บน้ำลำสำลาย แล้วก็วัดป่าศรีโพธิญาณ แล้วก็จะมีน้ำตกนะครับ น้ำตกซึ่ง ที่นี่จะมีอยู่สองแห่งนะครับ คือ แห่งแห่งแรกเนี่ยจะอยู่ที่อ่า ก่อนทางขึ้นมาบนเขื่อนนะครับ อยู่ที่บ้านบุงหัวช้างนะครับ แล้วก็ส่วนน้ำตก น้ำตกอ่า อีกแห่งหนึ่งเนี่ย มันจะเหมือนเป็น unseen นะครับ unseen ของ ของในอำเภอปักเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าจะมีน้ำตกเนี่ยที่สวยที่สุดแต่ว่าน้ำตกเนี่ย มันจะมีก็ต่อเมื่อ มีฝนตกหนักต่อเนื่องติดต่อกันเป็นเวลานานนะครับ ก็น้ำตกนี้ก็จะปรากฏตัวให้เห็น แต่ว่าตอนนี้จะให้ดูแหล่งท่องเที่ยว ที่สามารถมาแล้วก็สามารถมาชมได้ตลอดก็จะเป็น เขื่อนลำพะเพิงนะครับ แล้วก็ วัดป่าศรีโพธิญาณซึ่งขึ้นไป บนเขาครับ ด้านนู้นครับ ก็จะเป็น วัดที่มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อทันใจ แล้วก็มีจุดชมวิว ซึ่งจะมองเห็นเขื่อนลำพะเพิงเนี่ย ได้เป็นมุมกว้างแล้วก็ สวยงามครับ พอขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็จะมีที่จอดรถนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ คนที่มาเยี่ยมชมเขื่อนนะครับ ก็เดี๋ยวลงไปดูด้านล่างนะ ด้านล่างก็จะมีจุดเอาไว้นั่งสำหรับพักผ่อนหย่อนใจนะครับสำหรับคนที่ ต้องการมาเที่ยวที่เขื่อนลำพะเพิงนะครับ ก็ด้านล่างเนี่ยก็จะมีร้านค้านะครับร้านค้าซึ่งขาย อาหารเครื่องดื่มให้กับ ผู้ที่มาท่องเที่ยวที่เขื่อนลำพะเพิงนะครับ แต่ช่วงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีร้านค้ามาเปิดหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ฝนตกบ่อยครับ อาจจะไม่มีคนมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้ร้านค้าก็ปิดนะครับ บริเวณเขื่อนก็จะมีจุดให้นั่งพักผ่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้น้ำขึ้นมาถึงบริเวณต้นไทรนะครับ ที่ว่าเอาไว้นั่งพักผ่อนนะครับ ร้านค้าที่มีอยู่ร้านเดียวก็ไม่เปิดนะครับวันนี้ ว่าวันนี้มีฝนตก มีฝน ฝนตกต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ จุดนี้ก็เป็นจุดเอาไว้สำหรับชมวิวแล้วก็ถ่ายรูปอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งบริเวณเนี้ยจะมองเห็นสันเขื่อนลำพะเพิงนะครับ ก็ชมบริเวณเขื่อนแล้วก็จุดที่พักผ่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูพระใหญ่นะครับที่วัดป่าศรีโพธิญาณ ตอนนี้ฝนก็กำลังปล่อยๆด้วยนะ บรรยากาศดีๆครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูพระใหญ่กันครับ ก็ด้านนี้เป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อโตนะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้ เคยเป็นศาลไม้แล้วก็ถูกไฟไหม้ไปครับ ตอนนี้ก็ทำใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปกราบหลวงพ่อทันใจกันก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปกราบหลวงพ่อทันใจแล้วนะครับจากนั้นก็ จะพาไปดูนะครับจุดชมวิวต่างๆนะครับ ซึ่งมีอยู่ในบริเวณวัด ซึ่งสามารถมองเห็นวิวเขื่อนลำพะเพิงครับได้หลายจุด ตอนนี้เหมือนเขาจะปรับเปลี่ยนนะครับให้ จุดธูปจุดเทียนด้านล่างนะครับ ก็ใครมาก็สามารถมากราบไหว้ขอพรกันได้นะครับ ก็เมื่อก่อนเคยมาหลายรอบนะครับบริเวณนี้ก็ยังเป็นป่ารกตอนนี้เหมือนถูกพัฒนาแล้วครับ ก็อาจจะมีจุดชมวิวนะครับอีกเพิ่มอีกหนึ่งจุดเดี๋ยวจะลองพาขึ้นไปดูนะครับ โอ้แถวนี้ก็จะเป็น เป็นลานหินนะครับ ก็เหมือนมีการ ยก ยกหินขึ้นมาไว้ เป็นจุดๆครับ อ่าตอนนี้เรา เห็นบริเวณจุดที่เป็นจุดชมวิวอีกหนึ่งจุดแล้วนะครับ ซึ่งบริเวณเนี่ยพอได้รับการถากถางปุ๊บก็เลยกลายกลายเป็นว่าบริเวณจุดนี้ก็เป็นจุดชมวิวอีกหนึ่งจุดนะครับ ซึ่งอยู่บน วัดป่าศรีโพธิญาณนะครับซึ่งจะมองเห็น วิวเขื่อนลำพะเพิงและเป็นมุมกว้างครับ เดี๋ยวลองเดินไปดูจุดนู้นครับว่าเป็นยังไง นี่ นี่เป็นต้นผลไม้ป่าชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยผมจะ ชอบกินครับอยู่ตาม ท้องไร่ท้องนา เวลาลูกสุกมันจะเป็นสีเหลืองๆครับ มีรสหวานอร่อย บริเวณนี้ก็จะเป็นแต่ลานหินทั้งนั้นเลยครับ เมื่อก่อนยังไม่ได้โดนถากถางครับมันก็ จะรกๆไม่กล้าเดินมาครับ แต่วันนี้มาก็ฝนตกครับฝนตกบรรยากาศฝนตก ก็ บริเวณนี้ครับก็เห็นวิวเขื่อนลำพะเพิงได้อีกหลายจุดนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู ตอนนี้ฝนตก กับพื้นมีอาการลื่นนิดๆ บริเวณนี้สามารถไปยืนบนก้อนหินบริเวณนั้นได้นะครับ แต่ว่า ถ้าเพื่อนๆมาก็มายืนดูนะครับเพราะ ฝนตกครับมันลื่น ก็สามารถเดินมา ชมวิวได้หลายจุดนะครับ ตอนนี้เหมือนฝนจะเริ่มแรงแล้วครับ บริเวณนี้ก็เป็นหน้าผาครับแต่ว่าก็ไม่สูงมากครับ ก็มองเห็น วิวเขื่อนลำพะเพิงครับ ได้อีกหลายจุดนะครับ ก็ถัดจากบริเวณหลังองค์พระนะครับ ก็จะมีเส้นทางเดินไป ชมวิวนะครับ จะมีด้านนู้นนะครับ แล้วก็ จะเป็นอีกจุดหนึ่งด้านนี้ ด้านนี้ก็จะเห็นวิวได้เล็กน้อยนะครับ เนื่องจากมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นบัง แต่ก็ ก็ถือว่า เป็นจุดที่สวยอีกจุดหนึ่งนะครับ พอลงมาก็จะเริ่มเห็นวิวนะครับ ก็บริเวณนี้ก็เป็นกุฏิพระแต่ว่าก็ เป็นจุดชมวิวแต่ตอนนี้ไม่ค่อยเห็นวิวครับเนื่องจากฝนตก ก็เดี๋ยวไปดูจุดจุดอื่นกันครับ ก็มาแล้วนะครับ เอาให้สุด ก็บริเวณนี้ก็จะเป็นทางเดินครับทางเดินเป็นเทคอนกรีตครับ เดินได้สะดวกสบาย ก็จุดนี้จะไป อ่าอีกจุดหนึ่งของทางวัดนะครับซึ่งจะมี บริเวณที่เป็นจุดชมวิวเนี่ย ซึ่งมองเห็น วิวเขื่อนลำพะเพิงครับ มองได้กว้างและไกลแล้วก็สวยงาม ก็บริเวณด้านข้างก็จะมองเห็นเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งบริเวณเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน้าผาครับ ถ้าไปเดินฝนตกๆก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าอาจจะลื่นตกลงไปได้นะครับ ก็จะถ่ายให้ดูบริเวณ ใกล้ๆบริเวณที่ปลอดภัยนะครับ นี่ครับด้านนี้ก็จะมองเห็นวิวเขื่อนลำพะเพิงครับมองไปได้ไกลแต่ว่าตอนนี้ฝนตกครับ ก็เลยเห็นได้ระยะใกล้ๆนะครับไม่ไกลมาก ก็คิดว่าวันนี้ทั้งวันครับฝนอาจจะตกอยู่อย่างนี้ทั้งวัน เนื่องจากมีพายุเข้านะครับ รู้สึกว่าปีนี้พายุเข้าหลายลูกเหลือเกินครับ เพราะว่ามัน ตกมาตั้งแต่เดือนพฤษภาครับฝน ตกบ่อยตกที บางทีก็ตกทั้งวันทั้งคืน ก็เดินมาเรื่อยๆนะครับตามทางเดินแล้วก็จะ สามารถมองเห็นนะครับวิวเขื่อนลำพะเพิง โอ้ตอนนี้มีหมอก หมอกอยู่บนภูเขานะครับขึ้นมาหลังจากที่มีฝนตกนะครับ เขื่อนเนี่ยมีความยาวตั้งแต่ จากสันเขื่อนไปท้ายเขื่อนประมาณสิบหกกิโลนะ ก็ถือว่าเป็นเขื่อนที่ยาวแล้วก็ กว้างมากทีเดียวนะครับ ก็คลิปนี้พาดูบรรยากาศของเขื่อนลำพะเพิงแล้วก็ วัดป่าศรีโพธิญาณครับในวันที่ฝนตกก็ชมวิวเขื่อนลำพะเพิง ในมุมสูงนะครับก็บรรยากาศก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ